แล้วตอนนี้นะคะข้าตังกำลังจะไป Universal นะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังนั่งรถบัสไป สามสิบสี่ นาทีนะคะทุกคน และนี่คือคณะทัวร์ข้าวตังค่ะ ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะข้าวตังถึง Universal Studios Singapore แล้วนะคะ นี่เป็นลูกโลกกันใหญ่มากค่ะทุกคนพอมันสถานที่ที่ตัวใหญ่มากค่ะทุกคน นี่ อันนี้เป็นไฮไลท์นะคะ ที่ต้องมาที่นี่นะคะทุกคนบอกเลยว่าคนเยอะมากค่ะทุกคน ตั๋วนะคะจะมีตั๋ว Aquarium Universal แล้วก็สวนน้ำนะคะสำหรับ Universal นะคะ จะมีผู้ใหญ่ แปดสิบสาม เหรียญเด็ก หกสิบสอง เหรียญค่ะ สำหรับบัตรนะคะทุกคน ผู้ใหญ่ แปดสิบสาม เหรียญเด็ก หกสิบสอง เหรียญนะคะเราจะพาทุกคนเข้าไปกันเลยค่ะ Let's go! ทุกคนตอนนี้นะคะข้าตังกำลังเข้าแล้วค่ะทุกคนแล้วข้าตังก็ได้เข้ามาในสวนสนุก Universal แล้วนะคะ ค่ะทุกคนภายในสวนสนุกนะคะก็จะมีร้านค้าต่างๆนะคะแถมมีเพลงเร้าใจอีกนะคะ ทุกคนนี่เลยพอทางเดินเข้ามาก็จะเจอกับรถป๊อปคอร์นยักษ์นะคะ มีไอศครีมขายนะคะ ร้าน shop ต่างๆนะคะ ทุกคน มาเดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่นแรกกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะทุกคนและนี่คือเครื่องเล่นแรกของข้าวตังนะคะโอ้อันนี้น่าจะไม่เร็วนะทุกคน และข้าวตังก็อาจจะน่าน่าจะกล้าเล่นนะทุกคน เดี๋ยวขอดูการเล่นของเขาก่อนนะคะ มันก็จะ ไม่เสียเท่าไหร่เนาะทุกคน น่าจะเล่นได้แหละ มารับข้าวตังแล้วค่ะเดี๋ยวข้าวตังกำลังจะขึ้นรอบ น่าจะต้องรอบต่อต่อไปนะคะทุกคน ตอนนี้ข้าวตังกำลังต่อแถวเข้าไปอยู่นะคะ ว้าว น่ากลัวมากเลยทุกคน เห็นเขาเล่นแล้วดูน่ากลัวมากเลย ไม่รู้ไมค์จะปลิวหรือเปล่าคะทุกคน วิธีถ้าเกิดว่าใครมาพร้อมกระเป๋านะคะ ก็มีล็อกเกอร์ให้ฝากกระเป๋านะคะ ทุกคน นี่รอบของข้าวตังกำลังใกล้มาแล้วนะคะ มาแล้วค่ะทุกคนรอบของข้าวตังมาแล้ว แต่ที่เล่นเสร็จนะทุกคนมันไม่น่ากลัวเลยค่ะ ทุกคน ใช่ค่ะทุกคนนี้คือรอบต่อไปนะเดี๋ยวท่านจะไปต่อแถวเล่นอีกรอบนะคะเพราะมันสนุกมากทุกคน แต่ตอนเล่นข้าวตังถ่ายไม่ได้นะทุกคนแล้วข้าวตังเนี่ยก็เข้ามาใน theater นะคะ ทุกคนหรือโรงหนังเนี่ย นี่ทุกคนแอร์เย็นๆเลยค่ะ ทุกคนนี่นะคะตังอยู่ในโรงหนังแล้วนะคะ ทุกคนเขาเปิดการ์ตูนอะไรให้ดูก็ไม่รู้ค่ะทุกคน นี่ค่ะเขาดูนี่ น่ากลัวเลย ค่ะทุกคนหลังจากที่ดูจบนะคะจะบอกว่าสนุกมากค่ะทุกคนทุกอย่างสมจริงมากมีการพ่นน้ำใส่เปียกชุ่มไปทั้งตัวเลยค่ะทุกคน ค่ะทุกคนและนี่คือจุดซื้อของนะคะ ก็จะมีการซื้อของและทิ้งแว่นนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนหลังจากที่เราเล่นรถไฟเหาะแบบเท่ๆมาแล้วเราก็จะมาเล่นอะไรที่มันเป็นเด็กน้อยกันนะคะ ทุกคนเช่นรถไฟเอ้ยไม่ใช่เช่นชิงช้าสวรรค์ นี่เราก็จะมายืนรอตรงนี้นะคะ ทุกคน พอเสร็จแล้วเนี่ยพี่พนักงานเนี่ยเขาก็จะเปิดกระเช้าให้เราเข้าไปนะคะ ทุกคนค่ะทุกคนก็ตั้งเข้ามาแล้วค่ะ เขาจะค้างเราไว้ข้างบนหรือเปล่า ค่ะทุกคนและนี่คือเครื่องเล่นที่สามของข้าวตังนะคะ มากับแม่นะคะ ทุกคน อันนี้นะเขาบอกว่าไม่ค่อยน่ากลัวนะทุกคนรอคิวสิบนาทีก็น่าจะ แค่ไต่รถไฟเหาะขึ้นไปนะทุกคนมันไม่ อาจจะไม่น่ากลัวแต่อาจจะร้อนนะคะทุกคน ทุกคนตอนนี้กำลังจะขึ้นไปบนเครื่องเล่นแล้วนะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเขากำลังอยู่บนรถไฟไม่เหาะแล้วนะคะ ค่ะทุกคนเขากำลังอยู่บนรถไฟนะคะรถไฟชมเมืองค่ะทุกคนไม่มันไม่น่ากลัว มันค่อยๆมาทุกคนมันไม่น่ากลัว ค่ะทุกคนแล้ววันนี้ค่ะมาอยู่ที่ Jurassic Park นะคะ ก็คืออยู่ใน Universal แล้วแหละทุกคนแต่ข้างในมีของเล่นเยอะมากตามข้าเข้าไปดูกันเลยค่ะ ไปเล่นกันไหนค่ะทุกคนตอนนี้ข้างในกำลังต่อแถวเล่นเครื่องเล่น Jurassic World นี้นะคะ ตอนนี้ผมตื่นเต้นมากผมเลยจะได้เข้าไปใน Transformer
เป็นไงบ้างครับ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนั่นแหละ
ตื่นเต้นไหม
เดี๋ยวตอน ออกมาผมจะรู้สึกยังไง เดี๋ยวมาดูกัน
โอเค ไป
ทุกคนคะอีกหนึ่งเครื่องเล่นที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็คือ Transformer นะคะ ทุกคนนี่คิวยาวมากค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปเล่น Transformer นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้คะแนนกำลังเข้าแล้วนะคะ จะตื่นเต้นแค่ไหนโปรดติดตามค่ะ ค่ะทุกคนค่ะกำลังเข้าสู่ Transformer นะคะคิวยาวมากค่ะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยก็ แถวยังไม่ขยับไปไหนเลยนะคะ ทุกคนบอกว่าแถวยาวมากค่ะ ทุกคน ค่ะทุกคนหลังจากที่รอมาครึ่งชั่วโมงนะคะ แถวก็ยังคงวนเวียนอยู่นะคะหลายคนอาจจะคิดว่าห้องนี้นะคะ เข้าตังเข้าได้แล้วนะทุกคนโอ้โห คนคนเยอะมากอ่ะทุกคนคิดว่าห้องนี้เข้าได้แล้วใช่ไหมคะนี่ทุกคนตามมาดูเลย โอ้โหยังเหลือคนอีกเพียบที่ต้องรอแถว ค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะขึ้นลำรถแล้วค่ะทุกคนในนี้เขาห้ามถ่ายวิดีโอนะคะ ทุกคนแล้วเจอกันอีกทีตอนเล่นเสร็จนะคะไปดูกันว่ากำลังจะมึนไหมคะ
พร้อมนะทุกคน เตรียมตัวออกเดินทางได้
That's trouble, all right. It's Ravage. He's after the Allspark. Mission to go. Come on, let's get out of this city. Just dropping in. Anytime.
มานะทันเดอร์
ทันเดอร์มันซิ่งเหมือนกันนะเนี่ยทันเดอร์อะ
ค่ะทุกคนและนี่คืออีกเครื่องเล่นที่น่ากลัวมากนะคะ คือมัมมี่นะคะ ข้างในจะมีทั้งแสงสีเสียงเป็นรถไฟเหาะนะคะ เขาบอกว่าเป็นแบบเอิมเร็วกว่าปกตินะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปข้างในกันนะทุกคน ต้องเข้าช่องไหนเอ่ย เข้าช่องไหนอะป๊าป๊า นี่ทุกคนเราจะเข้ากันเลยนะ
ไม่หาก็คนกับเมื่อกี้ไง
เนี่ยพอคนเมื่อกี้เดินเข้าทางไหนอะ
ค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปด้านในนะทุกคน ถือว่าแสงสีเสียงนี่จัดเต็มสุดๆทุกคนน่ากลัวมาก บอกเลยว่าตากล้องจะแกล้งเราตอนไหนก็ไม่รู้นะ ระแวงไปหมดแล้ว เพราะว่าโอ้ มีรูปปั้นด้วยนะทุกคน ตอนนี้มีทางออกฉุกเฉินสำหรับสำหรับใครที่ไม่กล้าเล่นนะคะ สามารถทางออกออกทางออกฉุกเฉินได้นะคะทุกคนแล้วตอนนี้เนี่ยเขากำลังเข้าไปที่รถไฟเหาะนะคะทุกคนตอนนี้มันกำลังจะเดินเข้าไปแล้วจะบอกว่าทางเข้าเนี่ยลึกมากค่ะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้กำลังจะไปเข้าไปแล้วนะคะ ค่ะ เด็กสี่คนไหม ค่ะทุกคนหลังจากที่เล่นเสร็จนะคะเป็นรถไฟความเร็วสูงคือมันเร็วมากทั้งมืดทั้งเร็ว มีแสงมีไฟพ่นไฟพ่นน้ำทุกอย่างจะบอกว่า ดีมากค่ะ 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 ไป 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 ไปเดียวเลยเหรอ แล้วพอเราเล่นเสร็จนะคะ ทุกคนเราก็จะมีของฝากถ้วยเพชรแหวนเงินทองแก้วนะคะ ให้เราได้ช้อปปิ้งตามใจชอบของเราเลยนะคะทุกคน ค่ะทุกคนก็จบกันไปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะบอกว่าคลิปนี้เนี่ยก็เหนื่อยมากเลยนะคะ ทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็มาตามกันได้ที่ Universal Studios Singapore นะคะ ทุกคนบอกเลยค่ะ คลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันตั้งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย